ในวันนี้ ดร.สมไทย วงษ์เจริญ ประธานบริหาร Wongpanit กรุ๊ป คุณอเล็กซานเดอร์ และคุณคมภาคิน บริษัท Alba Group Asia Limited ได้รับเชิญเข้าร่วมงาน C2 Clear Water Clear Future Charity with Jackson Wang จากผู้ผลิตน้ำดื่ม C2 โดยมีศิลปินดารานักแสดงเข้าร่วมจำนวนมาก รวมถึงศิลปินระดับโลกมิสเตอร์แจ็คสันหวัง ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
Yeah, actually, I've been wanting to do this for a couple of years already, but not it's whether it's in Thailand, whether it's in other countries, whether it's in Asia or in the West. And I finally got this opportunity, through conversation with her, like privately, just talking about life,
อ่าฮะ
right? And then this came up, and I'm like, yo, why don't we just do this? I've been waiting forever, and that's how it happened. And the idea of what I wanted to do is because there are a lot of different places in the world that don't have the access to pure and clean water.
อย่างที่เห็นค่ะน้ำดื่ม C2 ของเรานะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ เป็นน้ำดื่มที่ใสสะอาดนะคะ ซึ่งเราก็ชูในเรื่องของการไร้ฉลากมาตลอด แล้วก็ชูในเรื่องของการรีไซเคิลนะคะ ก็ณวันนี้นะคะก็มี partner มากมายค่ะ เข้ามาร่วมกับเรานะคะ ซึ่งเป็น partner ระดับโลกด้วยนะคะ อย่างบริษัท Wongpanit นะคะ บริษัท Alba นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทรีไซเคิลที่ใหญ่ระดับโลกเลย แน่นอนค่ะว่าตามที่ซูโฮพูดว่าเราเนี่ยพยายามที่จะเป็นแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์เล็กๆ แบรนด์หนึ่งที่ประกาศเป้าประสงค์นะคะ ให้ไปไกลในทั่วโลก เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้อย่างจริงจังนะคะ ซึ่งหลาย ๆ อย่างที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่ร่วมมือกับบริษัทระดับโลกนะคะ มี brand ambassador ที่เป็นคนระดับโลกนะคะ และแบรนด์ของเราก็ยังทำเพื่อโลกด้วยนะคะ
น้ำดื่ม C2 น้ำดื่มของคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพสะอาด ผู้บริหารมีความใส่ใจออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐาน Eco Design และเป็นไปตามหลักการ Extended Producer Responsibility ความรับผิดชอบของผู้ผลิตที่มีต่อผลิตภัณฑ์ Wongpanit เป็น partner ส่วนหนึ่งที่สำคัญ ได้ให้การรับรองว่าบรรจุภัณฑ์ขวดน้ำพลาสติก PET แบบไร้ฉลากนี้ไม่ใช่ขยะ มันสามารถรีไซเคิลได้ 100% ที่ Wongpanit ทุกสาขา มีมูลค่าตอบแทนสูงในการเก็บรวบรวมขวดน้ำพลาสติก PET เข้ามาอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการจัดการวัสดุเหลือใช้ ให้มีคุณภาพสูง สะอาดสำหรับการใช้ทรัพยากรหมุนเวียน เพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ตามหลักการ Circular Economy เป็นความร่วมมือในการรับผิดชอบต่อสังคมและการรักโลกอย่างแท้จริง ได้แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้สร้างถนนที่สะอาดสว่างสวยงามที่สุดให้กับผู้บริโภคสีเขียวที่มีความทันสมัยสืบไป
ผู้บริหารของน้ำดื่ม C2 มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คือขวดน้ำ PET หรือขวดเพชรที่ไม่มี label หรือไม่มีฉลาก สิ่งเหล่านี้เองเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกลงได้อย่างสิ้นเชิง แล้วมันสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ 100% ขวดน้ำพลาสติกของ C2 เขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วรักโลกครับ เป็นเรื่องของผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ครับ
And the Alba Group Asia focused here in Southeast Asia, partnered together with Dr. Somthai and Wongpanit to help with our technology to support and make the world a little bit more better with zero waste, and to help this project here, CO2, to reborn plastic. I think this project, and also together with Dr. Somthai, I think now we are on the time to reach our target zero waste in the nearest future.
ระหว่างอัลบา Wongpanit และ C2 Water มีเป้าหมายผนึกกำลังร่วมมือ เพื่อปฏิวัติวิธีการรีไซเคิล บุกเบิก solution บรรจุภัณฑ์ที่ไม่เพียงแต่สามารถรีไซเคิลได้เท่านั้น แต่ยังออกแบบมาเพื่อการเกิดใหม่ได้ตลอดเวลา ด้วยความเชี่ยวชาญของ Wongpanit ในการรวบรวมขวดที่ใช้แล้ว และเทคโนโลยีการรีไซเคิลที่ล้ำสมัยของอัลบาจะนำสู่ยุคใหม่ของเศรษฐกิจหมุนเวียน กลับเข้าสู่ระบบและพร้อมที่จะเกิดใหม่สู่ชีวิตใหม่ ความร่วมมือในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจเท่านั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมุ่งมั่นร่วมกันต่อโลก ต่อคนรุ่นต่อๆไป ปูทางสู่โลกที่สดใสสะอาดกว่า และมีชีวิตชีวามากขึ้น